ค่ะ ต่อไปจะพาทำข้อความในวงกลมนะคะ อันดับแรกตัวเองต้องวาดวงกลมขึ้นมาก่อนหนึ่งวงนะคะ เสร็จแล้วขอปิดสีวงกลมนะ เสร็จแล้วอาจารย์จะเอาข้อความในวงกลมส่วนล่างนั้นอาจารย์ขอนะคะ เอาเมาส์เลือกที่ลูกศรสีขาว direct ตัวนี้แล้วจิ้มที่จุด anchor ข้างบนของวงกลมแล้วกด delete นะคะ เพื่อให้มันเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์มาเลือกตัว T นะคะ แล้วก็ ก็คือจะพิมพ์ข้อความข้างในอ่ะ แล้วเอาเมาส์นะคะมาวางให้มันอยู่ในวงกลม สังเกตมันจะขึ้นจุดประแบบเนี้ย เป็นรูปแบบพร้อมที่จะพิมพ์ข้างในได้ เราก็หาตำแหน่งนะคะ จิ้ม มันเป็นจุดประแล้วเอาเมาส์คลิกหนึ่งครั้งเลย เราก็สามารถพิมพ์ข้อความแบบนี้ได้ ทีนี้ถ้าคือข้อความมันยาวมันจะเป็นแบบเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ คือเรากะตำแหน่งตอนวางอ่ะไม่ดีเรากะตอนวางมันไม่ได้ไงแล้วก็ Ctrl Z ทำไมก็ได้นะคะทำไมขอขยายก่อน เป็นครึ่งวงกลม ลองวางตรงนี้โอเคแสดงว่าพิมพ์ยาวๆได้ ไม่มีอะไรนะครึ่งวงกลมเสร็จแล้วเอาเมาส์เลือกตัว T ถ้าเรามาวางตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บเราก็จะพิมพ์ได้น้อยไงเห็นไหมเราก็ Ctrl Z ถ้าทำผิด เอาเมาส์มาเลือกตัว T แล้ววางในพื้นที่วงกลมให้แบบให้มันกว้างที่สุดปึ๊บสามารถพิมพ์ข้อความได้ยาวแล้วตามที่เราต้องการเราก็สามารถพิมพ์ได้นี่มันกลับหัวเดี๋ยวพาทำหัวตั้งนะพิมพ์ข้อความไปก่อนสมมติอาจารย์พิมพ์คำว่า ยินดีต้อนรับอะไรอย่างนี้เนาะทีนี้รู้สึกว่ามันตัวเล็กไป120ทีนี้ตอนนี้เขาเรียกอะไรอะข้อความมันกลับหัวอยู่ใช่ป่ะมันจะมีวิธีก็คือต้องแบบขอซูมนะคะปึ๊บต้องเอาเมาส์อะมาวางตัวข้อความนั้นอะแล้วมันจะขึ้นแบบเนี้ย <laughs> ลูกศรชี้ขึ้นอะแล้วเราดึงเมาส์ให้มันเอาข้อความไปอยู่ข้างบนอะพอขึ้นไปแล้วมันจะไม่มีลูกศรชี้กลับมาอ่ะมีอยู่ดึงกลับไปกลับมาแบบเนี้ยนี่แหมทำได้บอ <laughs> เอาใหม่นะ ต้องหาก่อน ต้องซูมมันก่อน เอาเมาส์วางที่ข้อความ แล้วมันขึ้นลูกศรเล็กๆ แล้วชี้ขึ้นไหม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราดึงมันขึ้นไป แบบเนี้ย มันก็จะเป็น เดี๋ยว control ลบๆให้ มันจะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้แล้วอะ ได้ข้างล่างแล้วใช่ปะ ลองไปทำข้างบนทีเนี้ย ก็เหมือนเดิมวาดวงกลมมาหนึ่งวงนะคะ ขอปิดสี อาจารย์จะทำข้อความข้างบนของวงกลมบ้าง เอาลูกศรสีขาวจิ้มข้างล่าง กด delete นะคะ วงกลมเราใหญ่พอที่จะมีข้อความหรือยัง คือกว้างดีกว่าแคบนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาวาดวงกลมใหม่ เสร็จแล้วมาเลือกตัว T นะคะ เอาเมาส์นะคะ มาวางให้มันขึ้นลูกศรปากแบบเนี้ยนะคะ อาจารย์ก็พิมพ์ ร้านข้าวมันไก่ คือตอนวางเราไปวางแบบปลายๆไงทำให้แบบมันไม่เป็นวงกลมที่ดีเท่าไหร่ วิธีแก้คือทำใหม่ค่ะ Ctrl Z เลือกตัว T ใหม่ค่ะ ลองมาวางปลายๆแบบนี้สิต้นๆมาหน่อย กลางๆน่าจะพิมพ์ได้อยู่ ร้านข้าวมันไก่ เห็นไหม ก็จะได้ส่วนหัวของโลโก้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบวงกลมข้างบนวงกลมข้างล่าง ได้ครึ่งวงกลมแล้ว เราก็สามารถตกแต่งได้นะคะ ตกแต่งวงกลมได้ ทำเส้นสี เมื่อเราได้กล่องข้อความที่เป็นวงกลมข้างบนข้างล่างแล้วใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเอาไปทำแบบโลโก้ ติดขนมปังของเราได้นะคะ เจนก็จะใส่กรอบให้มันอีกวงกลมหนึ่ง เราก็ขยับข้อความมา แล้วเราก็อาจจะหาจริงๆอาจจะมีตัวการ์ตูนข้างในอะไรอย่างนี้ ร้านข้าวมันไก่โลโก้นี้อาจจะเป็นสีอ่อนๆ ขอปรับสีแดงอ่อนๆพื้นไปกลางข้างใน มีขอบ แล้วก็ Arrange Send to Back มีกล่องข้อความของเรา เอาสักข้อความหนาๆ ลองทำแบบโลโก้ติดของขายของเฉยๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ เป็นสีโทนเหลือง ก็จะดูชัดขึ้นนะคะ ตัวกลางเนี่ยเราก็สามารถเอาโลโก้เอาภาพที่เราวาดมาใส่ได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะมีภาพตัวการ์ตูนรูปนี้ อาจารย์เคยวาดไว้นะคะ ถ้าเราวาดเป็นนะคะ เราก็มาใส่ได้ นี่ล่ะ แล้วก็การ์ตูนของเรามาใส่นะคะ ร้านขายข้าวมันไก่ ก็ตกแต่งสีตามใจชอบของเรานะคะ ถ้าเกิดมันไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนสีไปตามที่เราชอบนะคะ ประมาณนี้นะ ลองไปเล่นดูนะคะ ไม่งั้นถ้าไม่ชอบก็เอาสีพื้นๆของเรานี่แหละค่ะ ประมาณนี้ เราก็สามารถทำแล้วก็ไปให้ร้านเขาแบบตัดสติกเกอร์ไปแปะสินค้าของเราได้นะคะ ตัวยินดีต้อนรับก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ อันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คือเอาข้อความนะคะ แล้วก็วงกลมมาเล่น ถ้าใครวาดภาพไปแล้วก็เอาภาพมาใส่นะ มันก็จะได้เป็นโลโก้อันหนึ่งของเราเองนะคะ